สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยไร้ refund ผมแนะนำเลย The Hunt Shop มีเกมให้เลือกมากมายหลากหลาย ถ้าเพื่อนๆสนใจลองติดต่อ Line @thehuntshop หรือลิงก์ตรงด้านล่าง description มีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกลองติดต่อกันดูนะครับ
เอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆก็กลับมาพบกับ Valor Legends อีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้ผมจะมารีวิวตรง Exclusive Weapon นะครับที่เขาอัปเดตขึ้นมาเนาะสำหรับตัว Beta Test Server นะครับก็คือมันจะเป็น อีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับเป็น ลักษณะเป็นเหมือนสกิลพิเศษนะครับของแต่ละฮีโร่เนาะก็คือเมื่อฮีโร่ แต่ละตัวเนี่ยปลดดาวทองได้นะครับมันจะมีขึ้น
By the shattered
มานะครับ
Trust deep
เป็นสัญลักษณ์
in my broken heart.
อีกแบบหนึ่งนะครับเป็นเหมือนสกิลพิเศษที่ทำให้ตัวละครเนี่ยเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการอัพเลเวลของตัวสกิลนั้นด้วยเนาะ ซึ่งสูงสุดเนี่ยคือบวก 30 นะครับ ในวันนี้ผมขออนุญาตรีวิวเฉพาะเผ่า Undead ก่อนละกันนะครับก็เดี๋ยวทยอยทำให้ดูแต่ละเผ่าไปเรื่อยๆนะครับจนครบทุกเผ่าเลยเนาะ แล้วก็ อันเนี้ยไอตัว Exclusive Weapon เนี่ยมันจะมีการ Optimize หรือการปรับเปลี่ยนอีกนะครับอันนี้มันเป็นแค่เวอร์ชัน test นะครับก็มาดูกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยดูดีขึ้นหรือว่าดูเฉยๆนะครับก็ มาดูนะครับอันนี้วันนี้ขอเริ่มที่ Undead ก่อนแล้วกัน
By the shattered bones of my lover!
นะครับ ตัวแรกนะครับเป็นน้องลูเซียนะครับน้องลูเซียเนี่ย
Trust deep in my broken
สกิลที่ได้เพิ่มมานะครับก็คือ มันจะบวก stat นะครับบวกเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะบวกค่อนข้างเยอะนะครับบวก HP บวก Attack บวก Defense นะบวกเยอะมากนะครับหลายหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์พิเศษที่เพิ่มมาเนี่ยก็คือ ตัว Crystal Armor Level 3 นะครับจะเพิ่ม Defense อีก 5% นะครับ Crystal Armor เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าเป็นท่า 3 นะก็คือ Passive skill Passive เนี่ยมีเพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับก็คือบวก Defense 5% นะครับ แล้วก็ถ้าปลดล็อกไอ้ตรงเนี้ยได้ที่ Level 10 นะครับก็จะบวกเพิ่ม Defense ไปอีก จาก 5 เป็น 10 นะครับก็เป็น บวกอีก 5 นะครับ แล้วก็ ที่ Level 20 เนี่ยก็คือ Defense เนี่ยเพิ่มถึง 20% นะครับคือค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ Level สุดท้ายเนี่ย Curse Soul นะครับ Level 3 เนี่ย เพิ่ม Damage ที่ทำใส่ศัตรูได้ถึง 30% นะครับซึ่ง Curse Soul เนี่ยคือ ulti นะครับไอคือ Support ที่ 4 ซึ่งมันจะแปะ mark ศัตรูตอนเริ่มเกมเนาะ มันจะทำให้ตีบอสเนี่ยแรงขึ้นนะครับถามว่าทำให้ลูเซียเก่งขึ้นไหมผมมองว่า ทำให้อึดขึ้นเฉยๆนะครับแล้วก็ทำ damage ได้แรงขึ้นนิดนึงนะครับในกรณีที่เราจะตีบอสเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับน้องลูเซียไม่ได้ เวอร์มากขนาดนั้นนะครับก็คือทำให้พีมันอึดขึ้นเนาะ โอเคตัวต่อมานะครับนอตันนะครับ นอตันเนี่ยก็จะมีสกิลพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือ มันเขียนว่าชื่อว่า full power เนาะซึ่งมันจะเพิ่มตัว passive นะครับ ตัว fortitude เนี่ยให้ level 3เนี่ยมันจะเพิ่ม block rate มา 5%นะครับ ตัว attribute ที่เพิ่มเนี่ยก็จะเป็น HP attack defense เนาะ ตัว attribute เนี่ยบวกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ passive ที่ทำให้เราได้เพิ่มมาเนี่ยก็คือ block rate บวกมา 5%นะครับ ถ้าเราอัพ level 10 ได้ block rate ก็เพิ่มเป็น 10%นะครับ ซึ่งนอตันเนี่ยมันไม่มี block rate ติดตัวมาเนาะ การนี้ที่มันมี block rate เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้มันแบบเป็น fighter ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ที่เลเวล20 เนี่ยก็คือนอตันเนี่ยมันจะ freeze ศัตรูนะครับ รอบๆตัวมันเองนะครับ 4 วิเมื่อนอตันตายนะครับ อันเนี้ยน่าสนใจนะครับ คือเหมือนเป็น fighter กึ่งกึ่งแทงนะครับ ที่เราจะปล่อยให้นอตันไปตายแล้วแช่ศัตรูนะครับ 4 วินะครับ แต่มันก็ไม่ทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้นนะ แต่ก็ทำให้มันป่วนขึ้นนะครับ แล้วก็ที่เลเวล30 เนี่ยก็คือบวก block rate เพิ่มมาเป็น 20%นะครับ ก็ ค่อนข้างดีเลยนะครับ 20%เนี่ยก็ 1 ใน 5 เลยครับ ที่เราจะไม่โดน damage นะครับ ก็ ช่วยได้เยอะนะครับ ก็เป็นเหมือนตัวโจ๊กเกอร์มากกว่านะครับ ปล่อยไปตายแล้วก็แช่แข็งศัตรูนะครับ คอนเทนต์ที่เด่นๆขึ้นก็น่าจะเป็นพวก PVP หรือ Guild War ที่มันตีกันแค่ 3 ตัวนะครับ แล้วมันติด frost เนี่ยมันก็ค่อนข้างปวดนะครับสำหรับนอตันเนาะ ตัวต่อมานะครับเบลซิบัฟนะครับ เบลซิบัฟก็จะเป็นกรงเล็บขึ้นมาใหม่เนาะตัว attribute เนี่ยน่าสนใจมากนะครับ คือ HP Attack และ Crit Rate นะครับ Crit Rate ให้ถึง 11.8%นะครับ ให้เยอะมากนะ แล้วเบลซิบัฟเนี่ยมันไม่มี Crit Rate ติดตัวใช่ไหมครับ แล้ว skill มันเนี่ยพึ่ง skill passive ที่ 4 มันพึ่งนะครับ การตีติด cri นะครับ ถึงจะล็อกขาศัตรูได้นะครับ อันนี้ดีมาก บอกเลยว่าดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับเบลซิบัฟนะครับ แต่มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคตเนาะ อันนี้เราแค่คาดการณ์และดูไว้เฉยๆนะครับ โดย passive ของน้องเนี่ยก็คือจะ เพิ่มนะครับตัว Dark Shackle Level 3 นะครับ damage เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 40%เนาะ แล้วก็ ถ้าเราอัพตัว กรงเล็บนี้นะครับที่ level 10 เนี่ยโอกาสที่จะติดล็อกขาเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 60%นะครับ ที่ level 20 เพิ่มเป็น 75%นะครับ โคตรเยอะนะเพื่อนๆ 75%นี่เยอะมากนะ 3 ใน 4 เลยนะครับ คือแบบติดคีนี่คือแบบแทบจะ โดนล็อกขาเลยนะครับ และที่เลเวล30 นะครับ น่ากลัวมากๆนะครับ ก็คือเมื่อ เบลซีบัฟนะครับ trigger ท่า 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เหมือนว่าท่า 2 ต้องติดคีด้วยนะ ไอ Flame of Demon Level 3 เนี่ย mean cri can also trigger นะครับ ก็คือเหมือนทำให้ท่า2เนี่ยติดคีด้วยนะครับ ถึง คือเพราะปกติเนี่ยตัว passive สุดท้ายเนี่ยก็คือจะต้องตีธรรมดาแล้วติดคีใช่ไหมครับ แต่เราพออัพไอ้กรงเล็บนี้ปุ๊บท่า2ติดคีเนี่ยก็ trigger ตัว passive สุดท้ายด้วยนะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ย8วินะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือทำให้ตัวเบลซิบับเนี่ยมีการล็อกขาได้รัวขึ้นแบบมหาศาลนะครับ อันเนี้ยน่าสนใจมากนะครับ แล้วตัวเบลซิบับเองเนี่ยมันมีการตีเร็วด้วยตัวมันเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่า น่าเล่นน่าเล่นนะครับ ถ้ามันยังเป็นแบบนี้อยู่นะน่าเล่นนะครับ แต่ตัวมันก็จะไม่อึดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันจะล็อกขาดีนะครับ โอเคนะฮะ ตัวต่อไปเบลล่านะครับ หรือน้องแมงมุมของเราเองครับ ตัวนี้เก่ง Guild War มากๆนะ ผมบอกเลยนะเพื่อนๆ ถ้า late game แล้วใครสนใจก็ปั้นได้นะครับ Guild War เนี่ยเก่งเลยนะครับ ตัว attribute ที่น้องได้เพิ่มมานะครับ ก็คือเป็น HP Attack แล้วก็ เจาะเกราะนะครับ Armor Pierce นะครับ เจาะเกราะเนี่ย ก็ดีนะครับก็คือทำให้ damage มันตอนที่มัน ล็อก ศัตรูตอนเริ่มเกมเนี่ยทำได้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราปลดล็อกขั้นแรกเนี่ย มันบอกว่า Spider Silk นะครับ หรือว่าใยแมงมุมที่เลเวล3เนี่ยจะ เพิ่มการล็อกนะครับเป็น 4 วินะครับ แต่ damage ที่เพิ่มขึ้นมาระหว่างที่ระยะเวลาเพิ่มขึ้นเนี่ยจะไม่มี damage นะครับ ก็คือของเดิมเนี่ย ของเดิม skill ล็อกของน้องมันเนี่ย มันอยู่ที่ 3 วินะครับ ถ้า2เนี่ยมันอยู่ที่ 3 วินะครับ แล้วก็มีทำ damage ระหว่างที่โดนล็อกอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าพอ passive นี้ เราอัพปุ๊บ มันจะเพิ่มเป็น 4 วิ แต่ว่าวิที่ 4อ่ะจะไม่คิด damage นะครับ แล้วก็ถ้าเราอัพ เลเวล10นะครับ มันก็จะเพิ่มระยะเวลาเป็น 5 วิ เลเวล20 เป็น 6 วิ และเลเวล30 เป็น 8 วิ 8 วินะเพื่อนๆ เลิกเล่นนะครับ 8 วินี่เลิกเล่นเลย ซึ่งมัน combo กับ skill สุดท้ายด้วยเนาะ มันก็จะ pop up ไอตัวใยแมงมุมไปล็อกขานะครับ ก็คือเปิดเกมมาล็อก 8 วินะครับเพื่อนๆ เก่งมากนะตัวเนี้ย ถ้ายังคง concept นี้อยู่นะครับ คือ Guild War นี่คือแบบโหดร้ายมากๆนะ 8 วิไม่ได้เล่นเลยนะครับ แล้วไอ energy ก็ไม่เด้งด้วยนะ โดนระยะเวลาที่โดน CC อยู่เนี่ย ระหว่างที่โดน CC อยู่เนี่ย energy ไม่เด้งนะครับ 8 วิหายไปเลย โคตรโกงนะฮะตัวนี้โกงมาเลยนะ น่าสนใจมากนะครับ
Come on, lads. Gold makes the best.
ตัวต่อมาครับเป็นบลูกนะฮะบลูกเป็นลูกปืนอย่างเงี้ยครับ ชื่อ Poseidon Cannon นะครับ ก็ attribute ที่เพิ่มมาก็จะเป็น Attack Attack HP แล้วก็ Crit Rate เนาะ ก็ดีนะครับทำให้บุ๊กเนี่ยมันมี Crit Rate มากขึ้นนะครับ ส่วน additional skill ที่เพิ่มมาก็จะเป็น Death Mania level 3นะก็คือ support ที่ 4 นะครับ เพิ่ม energy เป็น 600 ไอ support ของ Brook เนี่ยก็คือเมื่อมันฆ่าได้นะครับ มันจะ generate energy ให้กับตัว Brook เองนะครับ อันนี้ผมมองไม่ค่อยเห็นประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เพราะมันต้องฆ่าได้ไง มันถึงจะได้ energy นะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีฮะ แล้วก็ถ้าอัพที่เลเวล10เนี่ยก็คือ energy จะเพิ่มขึ้นนะครับเลเวล20ก็ energy ก็เพิ่มขึ้น แล้วก็เลเวลสุดท้ายนะครับ เลเวล30เนี่ยก็คือจะเพิ่ม attack 10%นะครับหลังจากฆ่า target ได้ แล้วก็ระยะเวลาอยู่ที่ 20 วินะครับ แล้วก็สามารถ stack ได้ 3 ครั้งนะครับ ซึ่ง บุ๊กมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็ไม่ขนาดนั้นนะ คือถ้ามัน skill ตูมเดียวละตายเลยอย่างเงี้ย ก็ได้ลุ้นนะครับ แต่ว่ามันก็ มันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ดีนะดี เพราะว่าช่วยให้บุ๊กมันแบบ skill รัวๆได้ เช่น สมมติมัน skill last shot พอดีนะครับ แล้วมันก็ skill วน ได้รัวๆนะครับ ก็น่าสนใจตรงนี้นะครับ แต่ มันก็ใช้ยากเนาะ ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับบุ๊กผมเฉยๆนะครับ
Why have you come?
ตัวต่อมามาการเลตนะ
Your greed shall be your downfall.
ครับ มาการเลตนะ มาการเลต attribute ที่เพิ่มก็จะเป็น HP attack แล้วก็ defense นะครับ ซึ่ง HP ให้มาการเลตเนี่ยมันก็ทำให้มาการเลตยิ่ง heal แรงเนาะ อันนี้ดีมากนะครับ defense ก็ทำให้มาการเลตแบบยืนแท้งอึดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ passive ที่เพิ่มเติมมาก็คือ The Entity Level 3 นะครับ เพิ่ม Max HP 25% Entity เนี่ยรู้สึกจะเป็น skill ที่ 3 นะ อ่ะ ก็คือ skill นี้ที่ level 3 เนี่ยจะเพิ่ม เลือดนะครับ Increase Max HP 25%นะครับ ก็ของเดิมเนี่ยมัน HP บวก 20%นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันบวก Top Up เป็น 45 หรือเปล่านะครับ หรือว่าบวกจาก 20 เดิมเป็น 25 นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มันเขียน wording ภาษาอังกฤษก็ ค่อนข้างจะกำกวมนิดหนึ่งเนาะ แต่ถ้าความรู้สึกผมอาจจะบวกเพิ่มไปเลยนะครับ 25%ซึ่งเลือดมันจะเยอะเวอร์เลยนะ ก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับ แล้วก็ถ้า up level 10 ได้เนี่ย จะ increase shield strength to 30% ของ max HP นะครับ ก็คือ มีโล่ด้วยนะครับ แล้วโล่มาจากไหนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ตัวมาร์กาเร็ตมันไม่มีเสกโล่เนาะ อาจจะ ไม่แน่ใจนะ หรืออาจจะเป็นแจกโล่ เลือด 25%เออ มันเขียนแบบแปลกๆเหมือนกันนะฮะ อันนี้ผมยังไม่มั่นใจเนาะ มันค่อนข้าง สลับกันนะครับ แล้วก็อัพที่เลเวล20 เนี่ย เพิ่ม โล่นะครับ เป็น 35%ของ Max HP นะครับ ก็ คือโล่มหาศาลเลยนะครับ หรือมันอาจจะเป็นอย่างนี้จริงๆก็ได้ก็คือ ขั้นแรกเนี่ยเพิ่มเลือดเพิ่ม Max HP 25%ใช่ไหมครับ แล้วก็ที่เลเวล10 เนี่ย มาร์กาเร็ตมีโล่ของตัวเองอีก 30%ของเลือดนะครับ ก็โอ้มันจะโอเวอร์เกินไปหรือเปล่านะมาร์กาเร็ตแบบแท้งจ๋าๆเลยเนาะ แล้วก็ที่เลเวล30 นะครับ ก็ชุบชีวิตเลือดเต็ม 100%นะครับ ก็ เอาง่ายๆก็คือเป็นชุบชีวิตเลือดเด้งขึ้นมา 100%เลยนะครับ ก็ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ มาร์กาเร็ตผมดูแล้ว OP พอสมควรนะครับ ต่อมาเป็นเซตนะครับ เทพเจ้ากระดูกที่ไม่มีใครพูดถึงนะครับ ก็มาดูกันนะครับ Attribute Set ได้ถึง 4 อันเลยนะ ได้ HP Attack Defense แล้วก็ Block นะครับ โดยตัวเซตเองเนี่ย มันจะมี Defense ค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากตัว Passive ของน้องมันเนี่ย ค่อนข้างมี Defense เยอะนะครับ ตัวท่า4นะ มันจะเป็นแจก Defense ให้ตัวเองเนาะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตัว Pharaoh Curse Level 3 นะครับ มันจะทำพิษเพิ่มเติมใส่ศัตรูนะครับ อ๋อ โอเค มันทำเอฟเฟกเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ skill ของเซตเนี่ยมันจะเป็นการทำมันจะโจมตีใส่ศัตรูเนาะ ซึ่งเนี่ยครับ มันทำ damage เป็นกึ่งๆเส้นตรงเนาะทำ damage 800% ของ Attack นะครับ มันก็มีการเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือทำให้ติดพิษนะครับ แล้วก็เมื่อศัตรูติดพิษเนี่ยจะลด Attack ลง 10% เป็นระยะเวลา 6 วินะครับ ก็เหมือนเป็น fighter ที่เอามา 4-4 มากกว่า เซตมันไม่ใช่แทงเนาะเพราะมันตายง่ายนะครับ แล้วก็ถ้าอัพที่เลเวล10เนี่ย ระยะเวลาติดพิษ แล้วก็ลด Attack เนี่ย เพิ่มขึ้นเป็น 10 วินะครับ ก็เยอะเลยนะ แล้วที่เลเวล20 เนี่ย ลด Attack ถึง 20%นะครับ แล้วก็ที่เลเวล30 ลด Attack ถึง 30%นะครับ เออ ลดเยอะมากนะ 30%แล้วถ้ามันลดเป็นเส้นตรงแล้ว กรณีที่เซตมัน skill ถึงโดนถึงตัวหลังนะครับทำให้ตัวแนวหลังหรือ Ranger แนวหลังเนี่ย Attack หายไป 30%คือหายไปเยอะมากนะครับ แต่มันก็ยังใช้แอบใช้ยากนะ มันจะได้ไล่ skill หรือเปล่านะครับ อันนั้นก็คือคำถามที่เราต้องมาหาคำตอบกันต่อไปนะครับ หมดแล้วหรือยังวะ
You want justice?
ไดอาน่านะครับ ตัวต่อไป
All evil shall be cleansed.
ไดอาน่ารูปเท่มากนะครับ เป็น Crossbow of Evil เนาะ Attribute ที่ Diana ได้นะครับ โอ้โห เวอร์จังเลยนะฮะ ก็คือ HP Attack แล้วก็ Ki นะครับ ตัว Diana เองมี Ki อยู่แล้วนะ เพิ่ม Ki เข้าไปอีกนะครับ โอ้ยิงหน้าแหกกันไปกันแน่นอนนะครับ แล้วก็ Passive ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตัว Soul of Revenge นะครับ ที่ level 3เนี่ยจะเพิ่ม Attack ไปอีก 5%นะครับ Soul of Revenge น่าจะเป็นท่า 3 นะ ท่า 3 นะครับ ก็คือมีบวก Attack เพิ่มไปอีก 5%นะครับ Diana ก็ยิงแรงขึ้นไปอีกนะฮะ แล้วก็ถ้าอัพ level 10 ได้ก็บวกเป็น 10% level 20 บวก 20%โอ้โห จะเก่งไปไหนนะฮะ แล้วก็ที่ level 30 นะครับ Dementing Arrow level 3 นะครับ มีโอกาส 50%ที่จะออกธนู 2 ลูกนะ แล้วธนูที่ออกเพิ่มเติมมาลูกที่ 2 เนี่ย จะไม่มีตัว อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ Eidolon Mask อ๋อ การใบ้หรือเปล่า เดานะผมเดา Eidolon Mask เพราะว่าท่า2มันจะใบ้เนาะ อ๋อไม่ใช่ใบเป็นการทำ damage เพิ่มเติม อ๋อโอเค เพราะไดอาน่ามันจะมีการ ถ้าออก skill 2มันจะทำให้ศัตรู โดน damage แรงขึ้น ใช่ไหมใช่ damage increase change marking the target with main effect increase ไม่ใช่สิใบเออถูกแล้วนะครับ มันคือหน้ากากใบโอเค ก็คือ ไดอาน่านะครับ ยิงท่า2มีโอกาส 50%ที่จะออกธนู 2 ลูก ไอ้ที่มันเป็นเหมือนจรวดป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเอฟเฟกต์มันนะ ยิงปุ๊บ ตัวที่ มันจะไอ้ลูกที่2อ่ะมันจะมีโอกาสที่ มันจะไม่ใบ้พูดผิดนะครับ ลูกแรกเนี่ยมันจะใบ้100%เนาะลูก2อ่ะที่ชิ่งไปนะมันจะไม่ใบ้นะครับ โอเคนะฮะแต่ยิง2ลูกก็แรงนะเนี่ยแล้วติดขีด้วยนะครับ ก็เก่งขึ้นเยอะเลยนะ ไดน่าน่าสนใจมากๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับอาซิดนะครับอาซิดของเรานั่นเอง อาซิดนะครับ attribute น่าสนใจนะฮะ HP Attack แล้วก็ต้านคีนะครับ HP เนี่ยแน่นอนเพราะอาซิดมันเป็น mage tank เนาะแล้วก็แชร์ damage กับเพื่อนนะครับ Attack เนี่ยใช้เพื่อให้ตัวอาซิดเนี่ย ดูดเลือดได้นะครับ ต้านคีก็ทำให้มันอึดขึ้นนะครับ ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ Passive ที่ได้เพิ่มเติมมาก็คือตัว ท่าสุดท้ายนะครับ cooldown เนี่ยลดลงนะครับ ระยะเวลาลดลงเป็น 25 เนาะเรามาทำความเข้าใจใหม่ โอเค ก็คือตัวอาซิดนะครับ เมื่อมันถูกโจมตีนะฮะมันจะเสกโล่นะ ซึ่งโล่เนี่ยมันจะใช้ Attack ตัวเองมาทำเป็นโล่เนาะ แล้วก็โล่นั้นจะอยู่ 5 วินะครับ แล้วก็ cooldown ของ skill เนี้ย30 วิ เมื่อเราอัพไอตัว Exclusive Weapon ได้เนี่ย มันจะเหลือ 25 วินะครับ แล้วก็ที่เลเวล10 นะครับ cooldown เหลือ 20 วินะครับ เลเวล20 cooldown เหลือ 15 วิ นี่มัน mage tank ชัดๆนะครับ แล้วก็เลเวล30 นะครับ ตัว อาซิดนะครับ จะไล่ skill อันนี้น่าจะท่าแรกนะ ใช่ท่าแรกนะครับ ไล่ท่าแรกนะครับ ที่เริ่มต่อสู้นะครับ แล้วก็แชร์ damage ให้กับพรรคพวก 25% นะครับ ทุกตัวเลย เป็นระยะเวลา 6 วิ โอ้โห อย่างโกงนะฮะเพื่อนๆ ถ้าอัพเต็ม ขั้นสุดท้ายได้ แล้วเปิดเกมมาอาซิดแชร์ damage ทุกตัว พูดง่ายๆก็คือทีมโดน damage เบาลงมากๆนะ เพราะมันแชร์หาทุกตัวเนาะ แล้วทุกตัวที่โดน damage เนี่ย energy เด้งทุกตัวนะครับ โอ้โห อันนี้ผมบอกเลยว่า เก่งจัดๆเลยนะฮะ ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะ ซึ่งมันจะมีการ optimize ในอนาคตนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่ามันจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ดูแล้วนะฮะ ตัวนี้นี่ขึ้น top tier แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆนะ โคตรเก่งนะครับ โอเค หมดหรือยังเอ่ย
Smash them and kept final conquest has begun.
แคท เธอรีนนะครับมา แคทเธอรีนนะครับ Attribute ก็จะเป็น HP Attack Defense เนาะ ให้ Defense เยอะนะเนี่ย 27% นะครับ แล้วก็ Passive ก็คือตัว Savage Level T นะ เพิ่ม Defense Savage นี่น่าจะ Passive มันนะ ถ้า 3โอเค ก็คือเพิ่มเกราะให้นะครับ เพิ่ม Defense ให้ 10% นะฮะ แล้วก็ที่ Level 2 ก็เพิ่มที่ Level 10 พูดผิดนะฮะ เพิ่ม 20% แล้วก็ Level 20 เพิ่ม Block Rate อีก 10% นะครับ Level 30 เสกโล่ 40% ของ Max HP ตัวเองนะครับ เป็นระยะเวลา 8 วิเมื่อเริ่มเกม โอ้โห โอ้โห เลยนะฮะ เปิดเกมมาก็มีโล่แล้วนะฮะ แคทเธอรีน สักพักหนึ่งมันก็ไล่โล่ของมันเองนะ แล้วก็ถอนศัตรูมาตีมันเนี่ย เอาอะไรไปฆ่ามันนะครับเนี่ย เก่งนะฮะ เก่งเก่ง อันนี้โอเคเลย ดีดีดีนะครับ หมดยังเอ่ย บอลลี่นะครับ บอลลี่ หรือน้องแวมไพร์เรานะครับ ก็ attribute ก็จะเป็น HP Attack แล้วก็ Leech นะครับ ดูดเลือดนะฮะ ให้ดูดเลือดเพิ่มเติมมาเนาะ จะได้แบบดูดเลือดได้อึดขึ้นนะครับ Passive ที่ได้ก็คือตัว Blood Sweating นะครับ Level 3 เนี่ย เพิ่ม Energy 600 นะครับ ท่าสุดท้ายหรือเปล่า ใช่นะ ท่าสุดท้ายก็คือเปิดเกมมานะครับ Energy 600 เลยนะครับ 600 เลยนี่ก็คือครึ่งหลอดเลยนะ เกินครึ่งหลอดมานิดนึงนะ เพราะเต็มหลอดมันน่าจะ 1,000 นะครับ แล้วก็ที่ level 10 เพิ่มเป็น 700 นะครับ โอ้โห อีกนิดนึงก็คือได้ไล่ skill แล้วนะครับ เลเวล 20 นะครับ Bloody Shadow Level T Increase Damage 800% นะครับ แล้วก็ level 30 Energy บวกถึง 800 นะครับ Bloody Shadow นี่ท่าจิ้มหรือเปล่านะ ใช่นะฮะ อือหือ damage 800% อือหือ เปิดเกมมานี่คือจิ้มจิ้มจิ้มแรงเลยนะ จิ้มเอาตายเลยนะเนี่ยโอ้ยถ้าอย่างนี้คือแบบเหมือนแบบเป็น assassin ที่แบบเน้นลุกเร็วครับทำ damage เร็ว เพราะว่าเปิดมาปุ๊บแป๊บหนึ่งได้ skill แล้วนะครับ แล้วจิ้ม 800%โคตรแรงนะ แรงมากๆ ก็น่าสนใจนะครับ บอลลี่ก็น่าจะทำ damage ได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ หมดยังเอ่ย หมดแล้วนะครับ ก็โอเคนะฮะสำหรับเผ่า Undead Exclusive Weapon ก็มีเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปถัดๆไปเดี๋ยวผมก็ทยอยทำให้เนาะในเผ่าอื่นๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง zixziz นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเนาะก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ